หยางเฉิน ตาเฒ่าสารเลวนี่ ดูดซับพลังทางจิตวิญญาณของทั่วทางนิกายหยุนให้เข้าไป เขาบรรลุขอบเขตนักรบขั้นที่6แล้ว เจ้าไม่ใช่คู่มือของเขา เจ้าไปทำลายนิกายไข้ชานกับศิษย์คนอื่นเถอะ ไอสารเลวนี่ ข้ากับประมุขซูจะดูแลเอง
ไปซะหยางเฉิน เจ้าคือเมล็ดพันธุ์ที่ดี จะมาตายที่นี่ไม่ได้ ข้าและประมุขของเจ้า แม้ว่าต้องตาย ข้าก็จะดึงไอ้เฒ่าสารเลวนี่ไปด้วยกัน
อย่างที่คาดไว้ ประมุขหลี่ประมุขซู นิกายต้องการท่าน ปล่อยให้ข้าจัดการจางหลินเอง
เจ้าจะจัดการกับข้าหรอ เจ้ายังจำความแตกต่างระหว่างเจ้ากับข้าไม่ได้งั้นหรอ ข้าอยู่ในระดับ6และข้าสามารถบดขยี้เจ้าถึงตายได้ เจ้าจะใช้อะไรต่อกรกับข้า
ในเมื่อเจ้าสนุกกับการใช้ระดับของเจ้า บทขยี้ผู้อื่น งั้นข้าก็จะใช้ระดับบทขยี้เจ้า
อะไรนะ ธงสังเวยวิญญาณหรอ หยางเฉิน เจ้าบ้าไปแล้ว เจ้าไม่รู้ถึงผลข้างเคียงของมันหรอ ธงสังเวยวิญญาณเป็นสิ่งชั่วร้ายอย่างมาก เมื่อมันถูกใช้งาน มันจะสูญเสียระดับของมัน และหากมันถูกใช้อีก ปราณหยินจะรุกเข้าไปในร่างกาย และสร้างความเสียหายแก่กระดูกสันหลัง
ข้ารู้ดี แต่นี่เป็นทางเดียวที่เอาชนะจางหลินได้ ผู้อาวุโสกู่ไม่ต้องเกลี้ยกล่อมข้า
ตามใจ
ทุกคน ออกมา เกิดอะไรขึ้น ศพมีการเคลื่อนไหว
ผีสิง ข้าเห็นผี
ผีคนตายที่ถูกอัญเชิญออกมา
นี่คืออะไร นี่อาวุธวิเศษหรอ น่าแปลกใจ มันสามารถสื่อสารกับยมโลกได้
หยางเฉินเห็นพวกเจ้าทุกคน
คารวะผู้ควบคุมธง
สุภาพบุรุษ ที่ข้ากล้ารบกวนเจ้าจากการหลับไหลวันนี้ เพราะว่าข้าไม่มีทางเลือก ข้าเลยต้องทำ ข้าอยากขอยืมพลังวิญญาณของเจ้า หลังจากศัตรูล่าถอยไปแล้ว จะปล่อยให้เจ้าแต่ละคนได้เกิดใหม่
น้อมรับคำสั่งผู้ควบคุมธง
พลังแห่งภูตผีจงมาที่นี่ หลอมรวม ขอบเขตปู่จงสี่สวรรค์ ขอบเขตปู่จงห้าสวรรค์ ขอบเขตปู่จงเจ็ดสวรรค์ ขอบเขตปู่จงแปดสวรรค์
ขอบเขตปู่จงแปดสวรรค์ นี่มันเป็นไปไม่ได้
เจ้าชอบบทขยี้คนอื่นด้วยระดับของเจ้าสินะ เจ้าพอใจไหม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ